ขอเซ็ต
เอาละผมสวัสดีทุกท่านนะครับผมก็อยู่กับผมmawinchannel นะครับวันนี้เราก็อยู่ในแบบที่มีชื่อว่า
เย้
AmongUs นะครับผมนี่เลยนะผมอันนี้ผมมากับเพื่อนอีก4คนนะผมอันนี้คนแรกครับไอ้เขียว
ครับ
แล้วก็พวกมึงอยู่ไหนกันเนี่ยมานี่ก่อนนี่ครับแล้วก็ไอ้ม่วงไอ้เขียวไอ้ม่วงไอ้เขียวไอ้ม่วงไอ้ดำแล้วก็ใครอีกวะ
ไหนอยู่ไหนวะวิน
เอ้า ใครอีกตัวนึงอะ
ไม่มีแล้ว
ไอ้เขียวไอ้ม่วงไอ้ดำ
เอาแล้วกลัวแล้วกลัวแล้วกลัวกู
เออไอ้คาเตอยู่ไหนอะ
นี่ไง
คา
นี่ไง
ไอ้เขียวไอ้ม่วงไอ้ดำแล้วก็ไอ้เหลืองนะผม เขียวม่วงดำเหลืองเอ้ยกูเป็นสีแดงขออนุญาตเลย แวม
เฮ้ยอย่าเลื้อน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 
มากูใส่อมองกุส เตวเตวเตว
เฮ้ยปิดไฟไอ้สัตว์ปิดไฟไอ้
ปิดไม้ปิดไม้ปิดไม้
เฮ้ย
เฮ้ย ไม่กล้าไปว่ะคนดู ผมไม่กล้าไปว่ะ เชี่ย เอ้ยอย่าฆ่ากูนะเว้ย ดีนะ ไม่มี ใครตายในห้องไฟหรือเปล่า
ไม่รู้
เห็น สีอะไรไม่รู้นะครับยืนอยู่นะผม โอ้ย เปิดมา เจอศพที่ไหนเจอศพที่ไหนเอ่ย อ้าว
กูตาย
<laughs> ไอ้ลิว
อะไร
เฮ้ยโคตรเกลียดนะ
ใช่ไหม ไอ้เย้ย
ไหนไหนไหน
ไม่ตอนแรกจะหลอกไว้ว่ากูทำจะเป็นด้วยไอ้มันเข้ามากู
ฮะ อย่าเพิ่งโหวตอย่าเพิ่งรีบโหวตใครเป็น
เออไม่รู้ดิ
เอากูเอาชมพูก่อนนะกูบอกแค่นั้นแหละแล้วกูเลื้อนแล้วกูโลเลื้อน
เออใช่ใช่
นี่ใช่ใช่ใช่ด้วย
เอาชมพูก่อนเลยแม่ไม่แปลกๆมันฆ่ามันใช่ไหม
Hunter แปลกๆนะ Hunter แปลกๆนะ
อะไรยังไม่ได้ทำอะไรเลย
แต่กู
ผมทำ
แล้วเขากล่องเซเว่นไม่เปิดไมค์ด้วย ปิดไมค์ต่อดีกว่า
เฮ้ย
คือบัตเตอร์กูเอง
ใครวะ จะคิดเป็นปะเนี่ย
ไม่
ไม่เหลือ
แต่ว่าอีกคนหนึ่งแกงชมพูคน
มันต้องตามมามันต้องตามมา
คือสีดำอ่ะ
เฮ้ย
สีดำคืออะไร
อุ้ย
ฮะ
อุ้ยเขาปิดชิบหายแล้วกูอยู่คนเดียว สาธุอย่าฆ่าอาตมาเลยนะโยม โยมมาทำบุญ
โอ้โหที่เจอล็อกข้อนี้
จะคิดอย่า อ่ะ เย้ย <laughs>
เฮ้ยโอ้ no.
เฮ้ยใครอ่ะใครตายอ่ะ
ไม่เงาอีกแล้วไม่เงาอีกแล้ว
กูตายกูตายกูตาย
ว่ากูว่ากูว่าใช่นะชมพูอ่ะ
เออกูว่าไอ้ไม่ขยันโหวตไง
I vote black.
เออมันขยันบ่นกูว่าชมพูนะเว้ย
เออเหี้ยไม่ใช่เนี่ยสัตว์
พี่ตายแล้ว
เออกูว่าใช่แน่เลย
โหวตอะไรพี่ตายแล้ว
ไม่รู้ว่ากูโหวตอ่ะกูโหวตคนเนี้ยไอ้
เออ
เจอทุกรอบไม่ได้นะเว้ย
สีเขียวสีเขียว
เนาะไม่ออกสักตัวเลย
ไปไปโอ้ยเหี้ย skip ว่ะเหี้ยไม่มีคนโหวต โอ้ ไปไปต่อต่อ
มึงฟังกู
แม่ไอ้สัตว์
แววแพ้มาละ โอเค
ฆาตกรไม่เก่งเกินไม่ใส่ฟิลเตอร์หน้าดำเนี่ย
แล้ว
จะมาต่อสายไฟแล้วเราจะไปตามติดชีวิตฆาตกรกันเลยนะครับผม อ่าแพ้
Yay! I
อาเตอร์
แล้วฟิลเตอร์หน้าดำมีอ่ะ
ฟิลเตอร์
ฟิลเตอร์หน้าดำเล่นกูแล้วเหี้ยฟิลเตอร์เล่น
ดำไม่พอ
มองกูเล่นกูเอามองกูใส่เป็นไงล่ะไอ้เหี้ย
กู
ไม่ฟิลเตอร์หน้าดำไม่พออ่ะตัวดำด้วย
เออ
ใส่สูตรใส่สูตรกันใส่สูตรกัน
เอ๊ะ
เราเป็นดูไว้
นี่
เอ้า
เออไม่ทันว่ะกูเปลี่ยนไม่ทันอ่ะ
ให้ ดูไว้
They can
ไม่ได้
ไว้
ปิดไม้ปิดไม้ปิดไม้
ปะกระดูไว้
Yay! There are two imposters. พี่มาวินเป็น
ที่เป็นวะ
ไม่เอ้ยหัวร้อน
ใครเป็น
ใช่แล้วพี่เป็น
ว่ะ
เฮ้ยปิดไม้ปิดไม้ roleplay roleplay roleplay
เงียบๆนะเงียบๆนะอย่าบอกนะอย่าบอกนะ อย่าบอกใครนะอย่าบอกใครนะ
ไอ้เหี้ยใครเป็น
โอเคตกใจ เรา ตอนนี้ไปบวชนะครับทุกคน เราจะฆ่าเขา เรา4 วินะครับผม เราจะฆ่าแล้วเราก็จะปิดไฟ ปิดไฟแล้วค่อยฆ่านะครับ ไม่มีใครรู้หรอก
วันเกิดแม่ไง เย่
เราใช้อีไว้เล่นหน่อยนะครับ
โอ้โห I see someone sus. ทำอันนี้ยังไงอ่ะ
ยังไม่มีใครรู้นะครับผม เราจะมา อัปโหลดกันต่อเลยนะครับผม
ยาฮูโอเคทำเสร็จ Two question.
โอเคครับผม
เอ้ยโดนล็อก
เราจะไปไหนดีนะครับทุกคน เดี๋ยวเรารอหาจังหวะฆ่านะครับ ตอนนี้น่าจะเหลืออยู่ไม่กี่คนละ
นี่กูยังต้องบอก
ทำเป็นไม่ได้ยินไหม เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เจอศพที่ไหนครับผม
มีอะไรจะพูดไหมครับมีอะไรจะพูดไหมครับ
ใคร
รู้แล้วคือใคร
จะไหนเออไหนให้คุณรู้ไอ้สัตว์แม่
มาวิน
ใครเป็นวะ
จะส่ง
อ๋อคุณรู้แล้วใครเป็น
เชี่ย โชคดีนะเนี่ยคาเซียไม่ตาย
ดูเอานะครับใครเป็นดูเอา
มึงอะเป็นไอ้สัตว์
อย่ามาโบ้ยคนอื่นครับ
อะไรให้กูโหวตใครให้กูโหวตใคร
กูเห็นเลยกูเห็นเลยเมื่อกี้เห็นกูเห็นเลย
เป็น
โหวตอะไรให้กูโหวตใครเด้อ
เอา โหวตมาเอา โหวตมาครับโหวตมาเออโหวตมา
คาเซียก็ได้อ่ะ
เห็นเลยกูเห็นเลยเอาโหวตมากูเห็นเลยเอาแล้วมึงจะผิดหวังเอา
ปิดไมค์ไหม
เป็นไงของจริงกูอะ
จัด
ทำไมทุกคนไม่
ใครเป็นสัตว์
คนโบ้ยอะไรควาย
จะโดนฆ่า ยังจะโดนฆ่าต้องวิ่งหนีแบบดีๆ The imposter is over there. I announce. Imposter. Oh hell no.
เราจะมาแกล้งเพื่อนนะครับผม เอ้ยกูกดปิดยังไงน่ะ ปิดยังไงวะ อ๋อพอดีปิดนะ เราจะรอหาจังหวะ ฆ่านะครับผม เราจะมาปิดไฟนะครับผม
Let's go.
หาคนนะครับผม
ปี๊บ
เนี่ยผม เราลงมาในท่อแล้วนะครับเราก็จะ
เฮ้ยเฮ้ยคนนี้เห็นคนนี้เห็น
เธอก็ search ดูดิว่าของเก่า โน้ตไม่หมดอะว่าเอ้ยฉันเอาราคาที่ไหนอะไร
มันจะ spectate พี่นะ
โน้ตเนี่ย เออ คุณไม่ถามล่ะเออไปทีวีไทยแลนด์ไปที
เราจะปิดทุกที่แล้วนะครับผม เพื่อให้เรามี รอคูลดาวน์นะครับผม เล่นอย่างมีความฉลาด IQ 200เฮ้ยโอ้โทษ จะแก้บอกแค่นั้นแหละ
ว่า
เย่ <laughs> หวานเจี๊ยบ
โอ้ยกูรูดคีย์การ์ดไม่ได้ไอ้เหี้ย
<laughs>
รูดคีย์การ์ดไม่โอ้โห
ผมรู้
ไม่ได้โอ้โห
ไอ้เหี้ยโคตรเหลี่ยมอ่ะความเป็นเหลี่ยม
เออ
เอาอ่ะ
โอ้โหวางวินไม่เหลี่ยมเตอะโอ้
เออ
dislike คน dislike เลยครับ dislike ทุก
No I know I know
dislike ทุกคนนะครับ dislike
ทุกคน dislike เลยครับทุกคน dislike เลยเนี่ย
dislike
เหลี่ยมหนาจัดอ่ะ
เหลี่ยมยังไงกูไม่เหลี่ยม มาปิดไมค์ปิดไมค์
ไอ้เหี้ยฆ่ากูคนแรกเลยไอ้สัตว์เอ้ย
<laughs> ตอนแรกผมคิดว่า hunter เว้ย
อ๋อปิดไปปิดไปปิดไป
มีตัวเดียวอ่ะพอตเตอร์
ไม่ตะกี้เพิ่งรีบเกมแล้วก็หยุด
ก็กูอะ
เราจะไม่ไว้ใจใครนะครับรอบนี้ เราจะตามติดชีวิตไอ้ตัด <laughs> แบบเดิมอีกละไอ้เหี้ย
นี่จะตามพี่ ถ้าเกิดพี่เป็น suspect อยู่กับพี่เลย
ไปดูดิดูดิไปดูใครเป็นเราต้องเหลี่ยมเราต้องเหลี่ยมเอ้ย เราจะไปแล้ว
อุ้ยอุ้ยคนนี้ sus คนนี้ sus อยู่ตามพี่อยู่
ไป
คนนี้ตามพี่อยู่ โอเคไม่คนนี้ไม่ใช่ นี่ต้องทำ test
เราต้องอยู่ คนนี้แหละกูว่า
ต้องทำอะไรอ่ะ
ออกซิเจนออกซิเจน
ต้องทำอะไร
แค่ออกซิเจน
แล้วแก้เพื่อนยังไงอ่ะ พี่ถามจริงทำไม่เป็น โอเค
สีดำ สีดำอยู่กับ ไอ้ย่าไม่ต้องมาฆ่ากูอะไร ไปละ เฮ้ยมันจะมาฆ่ากูไม่อย่า ไม่ต้อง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  อย่าอย่า อย่าอย่าอย่า เฮ้ยจึ๊บสีทอง จุกจุก
แม่งเอ้ยเหี้ย
เราจุกครับเราจุกเรามาทำ quest เรามาทำ quest เราทำ quest ครับเราทำ quest เราเล่นจุกก่อน เฮ้ย ได้ได้ไอ้เหี้ยเดียน เตอร์เดียน ใส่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  ฟิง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  ได้แล้วนะเมื่อกี้สีน้ำตาล เฮ้ยอยู่กับสีดำเดี๋ยวเราไปดูกันว่าสีดำตายหรือเปล่า เอ้ยไม่ใช่สีน้ำตาลตายหรือเปล่านะครับถ้าสีน้ำตาลตายแสดงว่า hunter นะครับผม ผมระแวงหลังว่ะ เฮ้ย เชี่ย นั่นไงว่าแล้วสีน้ำตาลใช่ไหมบอกกูที
ใครตายอ่ะ
สีเหลืองไอ้เหี้ยชัดเจน
ไม่ฟังกูสีน้ำตาลมีโอกาสนะเว้ย
ใช่เหรอ
เออ
เอ้ยตายที่ไหน
เฮ้ยแต่เสียวแต่มีโอกาสนะเว้ย
ไม่คือว่าตอนนั้นกูเห็นสีน้ำตาลวิ่งมาใช่ไหมตอนนั้นกูเห็นไอคาเซวิ่งไปแล้วสีน้ำตาลวิ่งมาพอดีแล้วและไอคาเซก็บอกว่าไอเหี้ยเอ้ย
อ่า กูว่าสีส้มเป็น
เอ้ยเอาสีน้ำตาลเออสีส้มมาแหละ
ไม่ใช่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 ไอ้กูรูดบัตรรูดบัตรไก่ขาวอยู่เว้ยตอนแรกอะ
น้ำตาลตรงไหนวะไอ้เหี้ย
ใช่เหรอ
แม่งก็
skip ก่อน skip ก่อน skip
ไอ้เหี้ยมึงโหวตไอ้ขาวเลยโหวตไอ้ขาวเลย
ไม่แล้วกูโหวตไปแล้ว
ใช่เหรอขาวเหรอไอ้เหี้ยโคตรเหลี่ยมอ่ะ
กูไม่อยากให้เกมไปนั่นเกินเนี่ยไอ้ขาว
มึงว่าเป็นปะ
แต่
ว่าไม่เป็น
มันฆ่ากูเหี้ยมันเป็นที่อะไรมันฆ่ากู
ว่าไม่เป็น <laughs> โคตรเหี้ย
กูด้วย
มาเราไม่ได้เราไม่บอกดีกว่าใครเป็น
ตายเอ้ยเหี้ย
Okay, I'm crewmate. Sure.
กูเป็นคนที่ดวงดีเดี๋ยว
ไม่มี
กูจะไปเติม
คิว
ผู้ด้อยโอกาสอะไร
ครับทุกคนตอนนี้เราก็เป็นฆาตกรเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเอ้ยเชี่ย
เอ้ย
แกล้งมัน
เรียบร้อย
เราไม่ได้เป็น
เรียบร้อย
ไม่กูไม่ได้เป็นกูซ้อมเฉย
เอาเหรอ
ไม่
ไม่กูซ้อมจริงๆกูซ้อมจริงๆ
ปิดไม้ปิดไม้ปิดไม้
เฮ้ยไม่เชื่อได้ไหมกูขอโหวตได้ไหมกูไม่เชื่อ
แล้วแต่มึง
ปิดไม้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 
พี่ไหม
Skip skip skip
ไปวัน
skip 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 skip
มึงไม่ได้เล่นอ่ะ มึงไม่ได้เล่นนะมาวิน
สีเหี้ย
Black
สีขาวเลยเชื่อกู
โอเค Black เหรอ
เออใช่ black black สีดำสีดำไม่ใช่หรอก
ทำเหี้ยอะไรทำเหี้ย
ดำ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 
ทำเหี้ยอะไรกูไม่รู้เหี้ยอะไรเนี่ยกูเดินมาโหวตเนี่ย
น่าจะเป็นสีดำนะเพื่อน
โอ้มาเลยโอ้โหโหเออแล้วแต่นะโห
ชอบจัดไหนอ่ะคือชอบจัดนะมาวินลืมปิดไว้
ไม่กูไม่ได้เป็นกูไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นใครเป็นไม่มี
เออ โอเค
อ้าวโดนกูแน่
เกือบ
เออ หยอกกูไม่ได้เป็นกูไม่ได้เป็น
โอ้ยไอ้เหี้ย
จริงๆนะ
เหี้ยจริงเบื่อมาวินดิสัตว์
โอเค
ไอ้เหี้ย นี่เลย สวัสดีเพื่อนจะไปไหนอะเพื่อน
โอเคเดี๋ยวจะพี่
ไม่ต้องตามกูมา
ได้แล้ว
ปิดไม้ปิดไม้ปิดไม้
ไม่ต้องตามกูมา
เอ้ยไม่จริงไม่จริงไม่จริง
ใครเป็น โอ้ยแค่ตามกันเป็นจุกเลยเป็นจุกเลยเฮ้ย
โอเค
ปึ๊บโอเค
นี่แหละ
มาที่ทำ quest ก่อน อ้าวกดผิด
ตอนแรกจริงคิดว่า
ทำไม
สีม่วงสีม่วง
เฮ้ย
ใคร
เฮ้ย
เฮ้ย
คนตายแล้วไม่ต้องครับคนตายแล้วไม่ต้องพูดนะ
สีแดงสีแดงสีแดง
ต่อไปนี้
ใช่เกม
ต่อไปนี้คนตายแล้วไม่ต้องพูดนะจำไว้นะ
imposter คือฝัง
มา
สี ไม่สีส้มกับก็สีน้ำตาลนี่แหละไอ้เหี้ย
เมื่อกี้สีส้มเดินผ่านมาตัวสีส้มไป
สีส้มก่อนเลยไอ้เหี้ยมันเดินมาด้วยกันเลยมันจะฆ่ากูมันตัดไฟอ่ะ กูก็เลย
ไอ้มาวิน
ฮะ
ให้ไปอันนั้นไป
มาวินบวชส้มดิ
เออ
มาวินบวชส้มดิ
โหวตไปแล้วเนี่ยมึงไม่เห็นกูโหวตเหรอ
สีดำหมดชื่อแน่นอนเนี่ย โดนแน่ไอ้สัตว์
ไม่ได้โดนพี่โหวตสีส้ม
ตกของอ่ะ
ฝันดีครับน้อง
จ้ะ
บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
คือนี่เลยใครเนี่ยมาวินใช่ไหม
สีส้มน้องกูสีส้มน้องกู
มาวินไอ้มาวิน
สีส้มน้องกู
นี่ไง นี่ไงไอ้มาวิน
มาวินกับสีส้มมาวินกับสีส้ม
ไอ้มาวิน
ไม่กูไม่ได้เป็น
ไอ้มาวินกับสีส้ม
สีส้มน้องกู
ไม่แล้วมึงไม่โหวตสีส้มแล้วมึงโหวตสีส้มมามึงไม่โหวตสีส้มมา
เอาปิดมา เอาก็สีส้มน้องกู
แหมเหี้ยนี่
จะต้องดูกฎ
ไปดิ
โหวตเลยโหวตเลยมึงโหวตเลย อีเนี่ยไม่
ยังไม่ถึงเวลาอีก8
เหลี่ยมไอ้สัตว์ กูแม่งได้เป็นไอ้เหี้ยเนี่ยตั้งแต่แรกเลยอะกูไม่ได้เป็นเหี้ยอะไรเลย
เหี้ย
แม่งเป็นไม่ได้เป็นฆาตกรสักตาที่เกมไม่เห็นใจกูสงสัยกูต้องเติมแล้วไอ้เหี้ยแม่งกูไอ้
เฮ้ย
เหี้ยอะไรสงสัยต้องเติมไปตัด
ปิดไมค์ดิ
ไอ้วะ
อ้าวเหี้ยละ อ๋อไม่มี ไม่ มึงจะซ่อมไปกันเองแล้วกูมาซ่อม
ใคร
เจอตรงไหนครับเนี่ย
คุยเอ้ยเหี้ย
ไอ้มาวินนี่เหี้ยไอ้เด็กเหี้ย
ไอ้กูไม่ได้เพชร เอาสีแดงแล้วกัน
แล้ว
ตำรวจเขาบอกให้มาใส่กูไอ้เหี้ย
สีแดง
ไม่รู้อ่ะถ้าเราโหวตแล้วก็แพ้เลยอ่ะ เอาสีแดงสีน้ำเงิน
เอามืออะ
น้ำเงิน
อ๋อน้ำเงินก็น้ำเงินนะ
น้ำเงิน
น้ำเงินนะ
ว่าสีแดงสีแดงสวยกว่า
ไม่แต่ว่าถ้าโหวตผิดก็คือแพ้เลยไง
เออไม่อยากจะพูด
ยังไงก็ถูกไอ้เหี้ย
พวกมึงคิดผิดมันพวกมึงคิดผิดกัน
เอาเย้
เพราะว่าตัวที่เป็นฆาตกรคือมาวิน
ไม่ใช่กูไม่ได้เป็น
ไม่อยู่กับสี
ไอ้ไม่ใช่เหรอ
ไอ้เหี้ยตอนนี้กูออกเกมเลยอ่ะ
Like that yeah.
การกูถูกเลือกกูไม่เล่นแล้วกูออก
One imposter
เฮ้ยเอมิฟุคาดะจะมาประเทศไทย
ฮะใคร
เอมิฟุคาดะจะมาประเทศไทย
ใครวะ
โอเค I can do it.
นางเอกเอวีอะ
กูจับปิดไม้ไฟ
กูออกเกมมาแล้วไอ้เหี้ยกูไม่เล่นแล้วยัดไม่ไอ้เหี้ยกูไว้กูแม่งดวงร้ายใส่ต้องเติมต้องยัด Robux แหละ
ไม่มีคนซัด อุ้ยดำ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  ดำดำ
ดำเหรอ
ไม่
ใช่
มันไอเด้
ตัว
ปึ๊บมีคนอยู่เว็บพอนนะครับเขาจะวาร์ปมา
หาทางชนะแต่ว่ากูไม่แพ้
ดำเป็นดำเป็น
เฮ้ย กวนตีน ว่าแล้ว
ฮะ
ใช่แล้ว
อะไรเกิดอะไรขึ้น พี่ตายเหรอ
รอใครเป็น
พี่ใครอ่ะ
ตำรวจ
ใครไปอ่ะใครไปตรงนี้ พี่มาวินตายอ่ะ
โอเค
กูไปแล้วกูตาย
เฮ้ยสวยสวยทำดีทำดี
โคตรเหลี่ยมอ่ะโคตรเร็วอ่ะ
ทำดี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 
แต่ว่าคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับก็บ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมถ้าใครอยากทำ
เป็น
EP 2ก็บอกมาด้วย